ถึงพระเร่อันนั้นจบไปแล้ว
คุณบอยคะ พ่อเขาอยากถ่ายรูปกับคุณบอยสักรูป
โอ้โห
อ๋อได้
เอาอีกแล้ว
เอาได้เอาจะให้ผมดูก่อนแล้วค่อยถ่ายหรือว่าถ่ายก่อนแล้วค่อยดู
เอาอีกแล้ว
ค่ะแล้ว
ดูก่อนนะเผื่อได้ตังค์นะ
ดูก่อนแล้วค่อยถ่าย
โอเคแล้วถ้าไม่ได้ตังค์จะถ่ายไหม
ถ่ายค่ะ
ถ้าเกิดพระไม่แท้หมดเราจะถ่ายไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะโอเค
เขา90 กว่าแล้วค่ะเขาอยากคุณบอยสัก
เท่าไหร่นะ
90 กว่า
ครั้ง
95 90
เดินตัวสั่นทุกคนอยากจะมาเจอคุณบอยแล้ว
เกาจมูอ่ะ
95เหรอ
เกาจมูอ่ะ
มา700 โล
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
อยากออกกล้องไหมอยากออกกล้องจะได้ดูตัวเองไหมอยากออกกล้องไหม
เชียงใหม่
ไม่700 กว่ากิโล
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่อายุ 95เพราะตั้งแต่ผมไปเช่าพระมานะยังไม่เคยเจอคนไหนอายุเยอะเท่านี้นะ
เชียงใหม่แล้วโอ้โห 95
โอ้แข็งแรงมากเฮีย
อยากเจอ
ต้องเรียกอาแปะแล้วต้องเรียกอากงแล้วเนี่ย
อากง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 
โอ้แข็งแรงมากนะต้องเรียกอากงนะ อาแปะกับอากงใครอายุมากกว่ากัน
อากงดิมากกว่าอากงมากกว่า
อากงไง ก็ผมไม่รู้นี่ถาม
โอ้
ผมจะต้องเรียกคุณว่าอากงแล้วแหละ
ย ความรู
คุณเนี่ยต้องไม่เรียกอากงแล้ว
้ภาษาจีนไม่มีเลยแม่
บอลเสื้อตัวนี้เนี่ย
ฮะ
แจกเสื้อแจกเสื้อ
อากงเดี๋ยวผมแจกเสื้อให้ตัวหนึ่งเลยเนี่ยอายุ95เนี่ยไปหยิบเสื้อให้อากงตัวหนึ่งนี้
ป้าก็บอกให้ป้าก็ไปนั่งข้างใน
โอ้โห
นั่งข้างในก็ได้มาลุกเลยสิโถคุณนะลุกหน่อย
ลุกดิลุกดิให้เขา
ผมไล่
อันนี้ก็อากงเลยเนี่ย
เดินเข้ามาก่อนเดี๋ยวค่อยลุก
อากงคุณลุกก่อนผมให้อากงตัวจริงนั่งก่อน
ไม่ใช่อันนั้นกงใหญ่นี่กงเล็ก
อากงเลย โคตรปวดหัวเลยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห มาโหอายุ95นะครับ
95
ออกกล้องได้นะออกกล้องได้นะออกกล้องได้นะโอเค โอ้โห
โอ้ก็
เอาเลื่อนเก้าอี้เลื่อนเก้าอี้มานั่งนี่ให้เขาจะได้ไม่นั่งไง อากงนั่งก่อนเลยเอาออกไลฟ์สดเลยโอ้โห นั่งก่อนครับนั่งก่อนนะนั่งโอเคระวังไอ้เจ็ดโอเคโอ้โห อายุนี่
เวลายังแข็งแรงเดินได้
แล้วใส่เสื้อส้มนี่อังกฤษด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
อ๋อฮอลแลนด์
เล่นมุก
เล่นมุกจำประเทศผิดเลย
ไม่ใช่ตั้งใจมาหาคุณ
ตั้งใจมาหาผมเลยนะ
ใจ700 กว่ากิโล
ตั้งใจมาหาผม700กว่ากิโลนะครับผมให้เสื้อหนึ่งตัว
ครับ
นี่เป็นเสื้อฟุตบอลของทีมเกษตรศาสตร์นะครับอันนี้เป็นเสื้อของทีมเกษตรนะครับพอดีผมอุดหนุนโตโน่มานะครับแล้วก็สนับสนุนโตโน่มาแล้วก็ซื้อมา50ตัวก็มาแจกนี่ผมแจกให้แปะอากงต้องเรียกอากง โอ้โหแล้วใส่เสื้อฮอลแลนด์นะแหมเมื่อกี้บอกอังกฤษ แม่ย้ายประเทศอีกกู เดี๋ยวผมขอดูพระเลยนะดูพระเลยนะ มา อันนี้ก็จะเฮฮานะเพราะว่าคืออาจจะแบบ ช่องของผมเนี่ยอาจจะไม่จริงจังนะครับแต่แบบเวลาเช่าพระนี่จริงจังนะ
โอ้โห
แต่ถ้าคุยเล่นๆนะโอเคนะครับ ผมไม่ใช่โจ้ไม่จริงจังนะ
เมื่อกี้ฟันเข้ามาร้อยแทนที่จะคืนเข้าไปเอาเลยร้อย
อะไร
แทนที่จะคืนเข้าไปร้อยเอามาเลย
เอาทำไมอ่ะก็เขาเดิมพันกับผมแพ้ผม100ก็ต้องเอาตาม100สิ
เฮ้ยแกหลอกว่าแกไปเช็คมาแล้วเป็นทอง
แกไม่ได้
ไม่ใช่เขาไม่ได้หลอกหรอกเขาคิดว่าเช็คเฉพาะทองด้านนอก
ก็ได้ค่ะ
ได้ออกกล้องได้ไม่เป็น
ไม่แก้มันนี่
ออกกล้องได้ออกกล้องได้ออกกล้องได้ เรา
ออกกล้อง
ออกไม่อยากออกกล้องโอเคลูกสาวไม่อยากออกกล้องแล้ว
อยู่ตรงนี้มองไม่เห็นอยู่ตรงนู้นเห็น
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มองไม่เห็น
ตรงนู้น
ตรงนี้เห็น ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มาดูแล้วคือ เก็บมานานมากนะดูท่าทางเนี่ยอากงน่าจะเก็บมานานมากนะ แต่พระบางองค์แท้นะแต่บางองค์ก็ไม่ใช่แบบที่เขาเล่นกันแล้วก็บางองค์ก็ไม่แท้นะครับ
มีองค์ไหนที่พอที่จะเอาไปปล่อยต่อได้ไหม
ผมกำลังเน้นเลยฮะว่า
ทำสัญลักษณ์ให้เขาหน่อย
จะมี เนี่ยดีแน่เนี่ยหลวงพ่อทูบวัดแคนางเลิ้งแต่เขาไม่ค่อยนิยมกัน
บอยไม่แท้คัดได้เลยไหมคะ
โอ้ โหเกือบหมดเลยนะ
เข้าใจเข้าใจ
เอาแค่เฉพาะองค์ที่มีราคาแล้วกันนะเดี๋ยวผมเลือกให้แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับใหม่มาสนุกสนุกแต่นี่เป็นคนที่อายุเยอะที่สุดเท่าที่ผมเจอมาแล้วแบบแข็งแรงนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าแข็งแรงนะ
เขาอยากมาเจอมากเราก็เลย
อยากเจอมากนั่งนี่ขับรถมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่งเครื่องใช่ไหม
มาจากเชียงใหม่ได้ครึ่งเดือนแล้วค่ะมาพักร่างกาย
โอ้โห อ๋อ เกือบ 700 โลอ่ะ
แล้ว ต้องรอคน3 คนเพื่อที่จะพามาภารกิจนี้
<coughs> นั่งเครื่องมา จากเชียงใหม่นะครับแล้วก็ต้องรอคน3 คนก็คือลูกหลานพามาใช่ไหม
ค่ะต้องรอลูกหลาน3 คนช่วยกันว่างพร้อมกันแล้วมาดูแลธุระ
หุยพี่จะโชคดีได้พระเป็นหมื่นนะ
ถ้างั้นขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปได้ครับได้มา
ถ่ายรูปรูปหนึ่ง ป้าถอดแมสหน่อย
โอเคถอดแมสหน่อยโอเค
หนึ่งสองสามป้ายิ้มอีกรูปหนึ่งยิ้ม
เดี๋ยวผมขยับให้
หนึ่งสองสาม ขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
มีพระแท้องค์หนึ่งแล้ว มีพระแท้องค์หนึ่งแล้ว
ได้แล้ว องค์นึงแล้วป้าจำได้ไหม
นี่ ผมดูเบื้องต้นเนี่ย น่าจะแท้นะแต่เดี๋ยวแกะดูอีกทีหนึ่งเบื้องต้นนะครับ โอ้โห ตอนนี้มือผมดำหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่องค์นี้จะพระจะกระเด็นออกมาแล้วเอาครีมมาแกะดิเอาครีมเพราะว่าเขาฝาเขาไม่มี
ค่ะ
เขาจะออกมาแล้ว ใครโทรมา อ๋อบอกให้มาเลยบอกให้มาได้ มีองค์เดียว องค์นี้นะครับเดี๋ยวจะลุ้นว่าแท้ไม่แท้เอาแกะเดโจ้โอ้โห ขอให้อากงได้ตังค์นะหรือจะไม่ปล่อยก็ไม่เป็นโอ้โหอะไรยังไม่ทันจะแกะมากระเด็นออกมาแล้ว <laughs> พระกระเด็นออกมาแล้ว
ส่งสดๆไปให้ครอบครัวดูเลย
อ๋อ โอเคโอเคส่ง
ว่าภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ
ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
มาถึงที่นี่แล้ว
อ่ะ องค์นี้ผมเช่า40,000นะ อากงถ้าอากงจะปล่อยนะแต่ถ้าไม่ปล่อยอ่ะเก็บเอาไว้องค์นี้ผมเช่า40,000นะ
วางแยกไว้ก่อน
แยกไว้ก่อนองค์หนึ่งนะ โอ้โหแต่ส่วนใหญ่พระอากงจะไม่ค่อยใช่นะไม่ค่อยแท้นะ แกะตรงนี้องค์หนึ่งอ่ะเผื่อแท้อ่ะแกะอีกองค์หนึ่งนะ โอ้โหนี่เป็น คนอายุ95ที่คุยรู้เรื่องนะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเก่งมากนะ
สมองดี
แข็งแรงมากด้วยนะครับดีมากครับ ไอ้โจ้มึงแกะแทนมึงมาแกะแทนโอ้โหแล้วมึงใช้ เอามามึงแกะวางไว้โอ้โหอายุ60กว่านี่ สายตาดูแกะไม่ไปจับตรงนู้นจับตรงนู้น แกะไม่ออกเลย
อยากช่วยแกอยากช่วย
อยากช่วยแต่แกะไม่ออกเลย
โอ้โหนี่มันมีวิธีเว้ย มันมีวิธี
อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป
มันมีวิธี โอ้โหมันมีวิธี
ตรงไหนกัน
ให้พอแล้วเดี๋ยวทีละองค์ก่อน จะดูว่าไหนสามารถปล่อยได้
ขอโทษคนข้างหลังนะนานหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ เรามายืนคิวตั้งแต่เที่ยง จะรอรับเรา มาจากเชียงใหม่ อ๋อรู้มาจากเชียงรายโอ้ เราไกลก็
อ๋อ เอาแล้วตอนนี้เริ่มมีเพื่อนแล้วฮะ ลูกสาวอากงนี่ครับ คนหนึ่งบอกมาจากเชียงใหม่คนหนึ่งบอกมาจากเชียงรายนะครับ โอเค เอาไหนองค์นั้นโอเค ในเกทั้งหมดมีแท้องค์เดียว
ค่ะ
องค์นี้ผมเช่า40,000ถ้าอากงปล่อยนะ
ฟ้าอยากได้เท่าไหร่ล่ะฟ้าขอเขาสิ
แตกหมด โอเคนะ40,000นะ
45,000ไม่ได้หรอมาไกลอ่ะขออีกสัก5,000ให้กง
โอเคอ่ะ45,000ให้อากงนะ โอเคอ่ะนี่ไว้ตรงนี้นะโอเค45,000นับตังค์ให้กงหน่อย องค์เดียวนะ
นี่
อ่ะนับตังค์หน่อย หมดหรือยังเอาเจ้มาโอ้ยเจ้ได้ตังค์เป็นแสนแล้ว
อยากให้ดู
นี่แค่เจ้จะถอดสร้อยออกมานี่ได้ตังค์เป็นแสนนะเนี่ยนี่ผมมองจริงนะ เจ้ขายไหม
อันนี้25 พุทธศตวรรษลองดูว่าใช่ไหม
นี่เป็นไง เห็นแวบเดียวเนี่ยเจ้ได้ตังค์เป็นแสน โอ้โหเจ้พระเจ้นี่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย <laughs> มัวไม่เห็นพระข้างใน
แต่เรารู้ว่าแท้
คือองค์เนี้ยต้องแกะดูว่าเป็นทองไหม
อ๋อ
เพราะว่าตอนเนี้ย เนื่องจากมันอยู่ในเลี่ยมมันมองไม่เห็น คือพระของอากงเนี่ยเก็บไว้เยอะนะแต่ตอนเนี้ยพระของลูกสาวเนี่ยโอ้ยระวังระวังนี่มีโอ้เนี่ยแกะองค์หนึ่งโอเคแกะองค์หนึ่งโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนคร่าวๆนะ
แต่เราไม่ขายหรอก เราให้ดูเฉยๆ
ให้ดูเฉยๆอย่างนี้ ผมเช่าเจ้500,000เป็นไงลูกอากงได้45,000ส่วนลูกสาวเขาอยู่ในคอเห็นมัวนะ ถ้าแกะดูผมถ้าผมดูแท้ผมให้500,000
ทองแท้แท้ชัวร์
ไม่ใช่พระต้องแท้
แท้ด้วย
โอเคเอา
มั่นใจ
500,000ไหม
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยนะโอเค โอ้โหเป็นไงลูกสาวนี่ห้อยในคอแป๊บๆนี่ผมบอกได้ตังค์แน่
นับสิ
อย่างนี้ชุดนี้ยังไม่เอาชุดนี้ยังไม่ใช่ใส่ให้อากงหน่อยอากงถอดมาจากคอใส่ นี่เป็นไงลูกสาวบอกไม่ขายด้วยไม่ถ้าจะขายก็มาดูอยากจะแกะดูว่าหนึ่งหูเชื่อมอะไรทุกอย่างอยู่ไหมได้มาจากไหนอ่ะ
พ่อเข้ามาตั้งแต่ตอนที่เขาออกจากไม่ใช่พ่อสัง
พ่อนี่คือคนนี้ อ๋อคือคนละสายกันโอเคโอเคอ่ะ
เช่ามาจากใน กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์
มีอีกไหมมีอีกไหม ของกงมีอีกไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ กงโชคดีนะสุขภาพแข็งแรงมีอีกไหมอ่ะ
ขอกระเป๋ามาเก็บของ
เก็บก่อนนี่ค่อยๆเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆพยุงอากงไป
และ
ใส่ก่อนใส่ก่อนค่อยๆโอเคใจเย็นๆไม่ต้องกังวลละสบายใจได้
ใส่กลับไปอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ตั้งใจจะมาให้ดู แค่นี้
แปลว่าอากงนี่ดูคลิปผมประจำเลยสิ
ใช่
ดูทุกวัน
ดูทุก
<laughs> โอ้โหเป็นไง FC เป็น FC ที่อายุมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอนะ เป็นนะโอ้โห FC เป็นโอ้โห95
ไม่ออก
โอ้โห
ไม่ออกไม่ออกตรงนั้นไม่เห็น
แม่ตรงนั้นมองไม่เห็นฮะถ้ายืนตรงนั้นมองไม่เห็นกล้องครับไม่ได้เข้ากล้อง เป็น FC ที่อายุเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ แล้วยังรู้เรื่องด้วยนะแล้วแข็งแรงด้วย95 95นี่เกิดพ.ศ.อะไรเนี่ยคิดไม่ถูกเลย2477 2472
2472ไป
2472 2472นะโห สุดยอดนะกง เอาไหวไหมได้เสื้อไปหนึ่งตัวด้วยนะเอ้ยตังให้ไปยังตังให้กงยัง
ให้แล้วครับ
ให้ตังให้กงแล้วนะอากงสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอากงครับ
ขอให้คุณเจริญเจริญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอยถ้าแบบของน้องเนี่ยมันจะไม่ใช่สีทองเนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งอะ
เป็นอัลปาก้าเอาถ้าเป็นอัลปาก้า300เล่นแบบเดียว
อีกอย่างหนึ่ง
เล่นอันนี้อันเดียวถ้าเป็นทองต้องอันนี้แต่ถ้าแกะมาแล้วหน้าท่านแบนเหลืออะไรเนี่ยเหลือ2-3 แสน ตอนเนี้ยเหรียญเนี้ยต้องเป็นบล็อกนิยมด้วยอันนี้คือตอนที่มองไม่เห็นมันมีแต่เหงื่อแล้วก็มีขี้ มีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลยสนิมกินหมดเลยแล้วก็ เหรียญเนี้ยต้องมีหู หูข้างในต้องเชื่อม ต้องเป็นเหรียญหูเชื่อมต้องหน้าใหญ่แล้วต้องสภาพสวย500,000หรืออาจจะได้มากกว่านั้นถ้าแกะมาแล้วสมบูรณ์
ได้มาจากต้นแหล่ง
ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้มันมีคือ ไม่ปล่อยไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งถ้าอยากจะปล่อยค่อยมา แต่อย่าไปแกะแล้วนะสอยอย่างเงี้ย ถ้าแกะเดี๋ยวมันจะเสียหายยังเป็นรอย นะโชคดีครับโชคดีครับอากง อ่ะ
ถ่ายรูปด้วยกันยัง
ถ่ายแล้วส่งให้ในยังกลุ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายแล้ว กงถือนะอากงไอ้ ต้องมีใครช่วยหน่อยไหม
ต้องมีค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวผมขยับเก้าอี้ให้โอเค
ยืนนิ่งๆก่อนนะคะ
โอเคโอเคเข้าโอ้โหสุดยอดเลย95
เดินค่อยๆไปขอบคุณนะ
ครับครับโชคดีนะ
ฝรั่งมา ฝรั่งมา